คณะศรัทธาอำเภอแม่สอดร่วมกันตักบาตรเทโว พระเณร500รูปแบบ New Normal ค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดประกอบพิธีตักบาตรเทโวโรหณะประจำปี 2563 รวมทั้งปล่อยขบวนพระสงฆ์และสามเณรกว่า 500 รูปจากวัดต่างๆ กว่า 20 วัด เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ แต่ปีนี้ขาดพระสงฆ์สามเณรจากจังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมาเข้ามาร่วมด้วยเพราะชายแดนปิดมีการปิดถนนสองสายตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึงเวลา 7 นาฬิกา ขบวนเริ่มตั้งแต่ถนนสายปราสาทวิถีและถนนสายอินทรคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ในพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ ตักบาตรเทโวหมายถึงการทำบุญตักบาตรปรารภเหตุที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกในวันมหาปวารณา วันขึ้น 15 ข้ามเดือน 11 มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากโดยเฉพาะเยาวชนรวมทั้งเด็กเล็กๆเข้าตักบาตรเทโวมากกว่าทุกปี แต่ปีนี้ขาดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ปกติจะเข้ามาร่วมพิธีด้วย ปีนี้การตักบาตรเทโวยังมีการสวมใส่แมสทั้งพระและฆราวาสเกือบจะครบทุกคนเรียกว่าเป็นการตักบาตรเทโวแบบ New Normal เพื่อการป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ส่วนพื้นที่จังหวัดตากมีผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 3 ราย รักษาหายแล้วทั้งหมดและยังไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นาน 181 วันแล้ว